ไปดิไปกับพี่ลุงแล้ว
เขาว่ายน้ำเป็นค่ะ
อ๋อคนนี้อ่ะ
นักว่ายน้ำ
นี่เป็นไหม
นักว่ายน้ำเลย
ถ้าเรือล่มทุกคนกระโดดช่วยด้วยนะ
ช่วยนักว่ายน้ำ นางงามนางงาม มีดิฟด้วย โอ้มันดีโอ้ดีกว่าไม้เก่าไหมไม้เก่าเป็นไม้ไผ่แผ่นเดียว
น้ำเหม็น น้ำเหม็นขนาดเลย นี่ คือพี่อ่ะเขาขอร้อง
ระวัง
ให้เราเสี่ยงชีวิตมากเลยนะเนี่ย
รีวิว
ไปรีสอร์ทไปรีสอร์ทไปรีวิวรีสอร์ทเขาหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะไปรีสอร์ทเนอะ
พรุ่งนี้เจอกันนะ
bye bye
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมา
เออเดี๋ยวไปจับไก่ให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่ง ตัวไหน
เดิน
แล้วทำไมไม่เดินมาตั้งแต่แรกอะ
มันขาด ทุกคนหัวเราะเรา
ไม่ได้
รีสอร์ทนะคะ มีรายวันรายเดือนนะคะราคาถูกมีอาหารมีคาราโอเกะ สีอะหยัง
สีไหน
ให้เข้าสีไหนอุ้ย
สะพานมันลอยมันหลุดแล้วไง อันนู้นอันนู้นอันไหนเนี่ย เข้ามาทุกหลังเลยก็แล้วกัน
เปิดห้องเปิดได้เอาไปเข้าห้องนู้นเหรอห้องสีฟ้ามันนะ เจ้า
มีทองไหม
ให้รีวิวนะคะรีสอร์ทตอนนี้เรารีวิวนะคะรีสอร์ทบนกลางน้ำนะคะรีสอร์ทบนกลางน้ำสุดจะ happy รีสอร์ทสวยงามรีสอร์ทบนกลางน้ำนะคะท่ามกลางธรรมชาติ ปื๊ด ปื๊ด เดี๋ยว
คุณโดดขึ้นไปเรือหนีทำไงเนี่ย
ว้าว วันนี้เราจะนอนพักกันที่นี่นะคะ โอเคนะคะเนี่ย บรรยากาศโอเคอยู่โอ้ลมเย็นนะคะมีน้ำอุ่นด้วย
น่านั่ง
เนาะโอเคเนาะ
โอเคเลยดิสองคนห้องละสองคนเนาะ
นะคะเปิดไปก็เจอแต่แม่น้ำนะคะ
ไหนไก่เดี๋ยวดูไก่ก่อนดิ
รู้สึกว่าพวกนั้นเขาจะลุ้นเรามากเลยนะ
ต้องนั่งก่อนต้องขึ้นก่อน
ให้พี่นั่งก่อนเนาะ
นั่งก่อน
พี่นั่งหันหน้าไปทาง
อะไรมันก็มี
นี่ปลานี่
ปลา
ปลาอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นไงปลาช็อกเกอร์อะ
ปลาน่ากลัวมากเลย
ปลาช็อกเกอร์อะ
เดี๋ยวเอาอะไรเขี่ยมันดิ
ปลาดุก
อุ้ยมันไม่ตายอ่ะ
เขี่ยมานี้เด็ ไม่ตายก็เขาจับขึ้นมาเขี่ยลงมานี้เด็
ดีเมื่อกี้พี่ไม่โดนมันอ่ะ
เหยียบขวดไหม อ่ะ
เออ
นั่ง
โอเค
เขาแปลก
น้ำเหม็น
ว่าย่ามันตายอะเนาะ
เอออุ้ย
ไปบ้านนู้นหรือเปล่า
ไม่ไปเร็ว
วันนี้ไงไก่ออกมาไก่นี่ไก่อยู่บ้านนู้น
เออไปจับ
ไหนแล้ว คุณนายกันช่วยค้ำดิ
อุ้ยปลาขาวว่ายน้ำไปนู่นแล้ว มันว่ายน้ำไปนู่นแล้ว
สงสัยต้องปล่อยแต่ตัวนี้ไม่มีเพื่อนนะถ้าเราปล่อยนะ มองหาไก่อยู่แต่บ้านนู้น ไปไหนละ
ว่ายน้ำ
ขึ้นบ้านมั้ง
น้องวันนี้จะช่วยลูก จับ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  มา อุ้ยหีแหกอุ้ย หัวเรือชน ไปไหนล่ะ
ไปไม่ได้ออกทางนู้นเราไปจับไม่ได้แล้วนะเอาไงเนี่ย ตามป่ะ
ไม่ตามแล้ว
มันขึ้นได้ไหมน่ะ
เขาไว้เราไปเราจะเก็บสายบัวนะคะ
ไม่ตามนะ
เฮ้ย นี่ <laughs> ลุงเอียงฝั่งนู้นหน่อยสิ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวใกล้หน่อยใกล้ๆหน่อยระวังโทรศัพท์หลุดมือไม่มันไกลเกิน
อุ้ยไม่ได้ ไปใกล้ๆ นี่
เขาให้บอกตรงนี้
มีอีกสองดอก
ปัดไปพวก
<laughs> ผัดใส่บัว เสียวไม้ตีหน้า อันนู้นนะ มีตะกะ
ทำไมเนี่ย วิทย์ครับ
เดี๋ยวปลาช็อกเกอร์มันกัดขาปลามันกัดขา เราได้เกลือ เอ้ยเราได้ใส่บัวบอกเราได้เกลือไปกลับนะคะ
เก็บไม้เก็บไม้
ลุงไปข้างหน้าเลย อันตรายมากน้ำลึก
ก็ไปข้างหน้าไงวนนี่แหละ
ไอ้ปลาช็อกเกอร์มันกัดขา โคตรสนุกเลย
เรือลำนี้ลุงก็บอกว่าบรรทุกน้ำหนักไม่ได้เยอะแต่พอดีเราอะ
เดี๋ยวเอาตะกร้าขึ้น
ท่าไหน
ไปเลย ไปกลับบ้าน อีปลานี่มันจะกัดอย่างเดียวเลยไงไหว ไม่กัดนะเว้ย ไปเร็ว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 เราไปดูลีลาโชว์
ปลาโชว์
ลีลาลีลา
ขากลับรถกลับไม่ได้เรือลำนี้
โอ้
รู้ใจกันและกันความผูกพันล้น
เฮ้ยลุกไปทางนี้
เยื่อใยและไม ถึงจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั่น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปอง
บ๊ายบาย
น้ำตารินตกใน
ด้วยนะ
สนุกมาก
เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปลี เยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง และนานนานครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปลี พูดคุยกันทั้งวัน
ในเรือ น่ะมันมีปลาอะไรอ่ะมันกัดอ่ะ มันมีปลาช็อกเกอร์อ่ะ
และวันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอีนั้นยิ้มคู่ขวัญ
ม ได้สายบัวตัว
เป็นงูเฝ้ากลอไม่ห่าง ใจสั้นจะปลีกแล้วทนฝืนยิ้มให้กับเขาเกลื่อนกลบรอยเศร้าหมอง
จะได้แกง แกงสายบัว
ถึงจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น
มันก็สายแล้วนั่น
คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต็มปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย น้ำตาตกในเต็มปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย สำหรับลานดินนะเจ้า ทุกคนที่ลานดินนะเจ้า